โรคไข้มาลาเรียเป็นโรคติดต่อที่มีมายาวนาน ประเทศไทยได้ดำเนินการควบคุมโรคนี้จนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี และเริ่มต้นการดำเนินงานกำจัดโรคไข้มาลาเรียได้ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก โดยได้รับการสนับสนุนด้านนโยบาย จากการอนุมัติยุทธศาสตร์การกำจัดโรคไข้มาลาเรียจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การกำจัดโรคไข้มาลาเรียของประเทศไทยต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยต้องเริ่มต้นที่ตัวเราทุกคน สถานการณ์โรคไข้มาลาเรียในปีที่ผ่านมาพบผู้ป่วยเพียง หกพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ราย ซึ่งถือว่าลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มากถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และยังคงมีกลุ่มบ้านที่เป็นแหล่งแพร่เชื้ออยู่ทั้งประเทศประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กลุ่มบ้าน ซึ่งอยู่ในบริเวณชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงานที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่แพร่เชื้อเพื่อทำงานหรือพักค้างในพื้นที่ป่าเขาหรือประกอบอาชีพการทำสวนยาง ซึ่งโดยภาพรวมของการแพร่เชื้อมาลาเรียนั้นเป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าอยู่ในสภาวะที่สามารถควบคุมและกำจัดให้หมดไปได้ในระยะเวลาที่ตั้งเป้าไว้
โอ้ทรมานมากๆเลย ทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นโรคอะไรแต่ไปหาหมอเขาเจาะเลือดแล้วนะถึงจะรู้ว่าเป็นมาลาเรียเขาจะฉีดยาให้นั่นแหละหายมาปีกว่าแล้วเนี่ยที่หมอเขาแนะนำก็ทำตามเขาด้วยเขาก็ดีนะเขาให้มุ้งมาอะไรทุกวันก็กางนอนของเขานั่นแหละก็จะช่วยได้เหมือนกัน
ก็ได้การคัดเลือกคัดเลือกจากเจ้าหน้าที่หน่วยมาลาเรียนะคะว่าพื้นที่นี้ในหมู่บ้านนี้มีคนคนไหนที่ว่าคือมีจิตอาสาเขาก็มีการจัดอบรมนายก็ได้รับโอกาสตัวนี้ค่ะแล้วก็มีหน้าที่ให้ให้บริการกับประชาชนขั้นแรกที่ว่าคนไข้มาเราก็จะวัดไข้แล้วก็เจาะดูพอเวลาเราเจาะแล้วเจอเชื้อเราก็จะจ่ายยาให้กับคนไข้เลยค่ะทุกวันนี้คือมาลาเรียของเราเนี่ยสองปีที่ผ่านมามันก็ไม่มีไม่เจอเชื้อคนไข้นะคะไม่เจอเชื้อเพราะว่าพอเวลาคนไข้มาเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับว่าให้รู้จักป้องกันตนเอง
และเพื่อให้การกำจัดโรคไข้มาลาเรียประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มาลาเรียเป็นศูนย์ในทุกพื้นที่โดยไม่มีผู้ป่วยเกิดขึ้นใหม่ในประเทศไทยจำเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนทุกคนจะต้องเริ่มต้นดูแลสุขภาพตนเองให้ดีใช้ชีวิตให้ห่างไกลจากพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อพร้อมทั้งมีมาตรการการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพควบคู่กันไปด้วยนั่นก็คือ หนึ่ง ด้านนโยบายมีคณะกรรมการอำนวยการกำจัดมาลาเรียแห่งชาติซึ่งแต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และให้การสนับสนุนด้านงบประมาณจากท้องถิ่นและเอกชนเพื่อให้การกำจัดโรคไข้มาลาเรียเป็นไปอย่างยั่งยืน สอง ด้านบุคลากรมีการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในส่วนงานต่างๆ เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่มาลาเรียชุมชน เจ้าหน้าที่รพสตและทีมเฝ้าระวังสอบสวนเคลื่อนที่เร็ว สาม ด้านการดำเนินการมีมาตรการและเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพเพื่อช่วยการกำจัดโรคไข้มาลาเรียประสบผลสำเร็จได้ตามเป้าหมายซึ่งประเทศไทยได้พัฒนามาลาเรียออนไลน์ที่สามารถแสดงสถานการณ์โรคระบุแหล่งแพร่เชื้อตรวจจับการระบาดนอกจากนั้นยังแสดงผลการดำเนินงานมาตรการ หนึ่ง สาม เจ็ด หมายถึงการแจ้งเตือนเมื่อพบผู้ป่วยภายในหนึ่งวันสอบประวัติภายในสามวันและตอบโต้ภายในเจ็ดวันควบคู่ไปกับการสร้างฐานข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจวางแผนทั้งในระดับนโยบายถึงระดับปฏิบัติงานได้ การกำจัดแหล่งแพร่เชื้อโดยการเร่งรัดค้นหาผู้ป่วยทั้งเชิงรับและเชิงรุกโดยในเชิงรุกจะเป็นการเจาะเลือดในพื้นที่แพร่เชื้อซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ป่าเขาธุรกันดารและห่างไกลความเจริญส่วนการค้นหาเชิงรับในหมู่บ้านแพร่เชื้อจะมีมาลาเรียชุมชนให้บริการโดยมีมาลาเรียคลินิกช่วยสนับสนุนควบคู่ไปกับการพัฒนารพสตให้ตรวจรักษามาลาเรียได้ช่วยเพิ่มความครอบคลุมของการให้บริการได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีการนำเทคโนโลยีการตรวจหาเชื้อมาลาเรียที่แม่นยำและรวดเร็วมาใช้รวมทั้งพัฒนายารักษาใหม่ๆมีการนำมุ้งชุบสารเคมีมาแจกจ่ายมอบให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แพร่เชื้ออย่างครอบคลุมทุกหลังคาเรือนซึ่งตัวมุ้งป้องกันควบคุมยุงก้นปล่องได้นานถึงสามปี สี่ มีการสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานให้แผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้างโดยการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการทั้งภาครัฐเอกชนท้องถิ่นมหาวิทยาลัยและภาคประชาสังคมเพื่อให้การกำจัดโรคไข้มาลาเรียเป็นไปอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ และซึ่งถือเป็นหัวใจหลักของการกำจัดโรคไข้มาลาเรียก็คือการสนับสนุนและผลักดันให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้ผลสำเร็จคงอยู่ในระยะยาวควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนให้มีศักยภาพมากขึ้น ปัจจุบันแม้การกำจัดโรคไข้มาลาเรียจะประสบความสำเร็จไปแล้วใน สามสิบสี่ จังหวัดแต่เรายังคงต้องเฝ้าระวังไม่ให้มีการกลับมาแพร่เชื้ออีกซึ่งเราได้ตั้งเป้าความสำเร็จในการดำเนินงานไว้อีก สี่สิบสาม จังหวัดที่ยังคงมีแหล่งแพร่เชื้อให้มาลาเรียกลายเป็นศูนย์โดยมีจุดเริ่มต้นในการป้องกันที่ประชาชนทุกคนควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีรวมทั้งการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้ประเทศไทยปลอดโรคไข้มาลาเรียให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ก่อนจะเข้ารับการประเมินเพื่อรับใบรับรองจากองค์การอนามัยโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Zero Malaria Starts with me เริ่มต้นที่ตัวเราเพื่อสู่เป้ามาลาเรียเป็นศูนย์